ของที่ผ่านมือเรานะคะเราจะตรวจสอบให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโซลินอยด์การเกษตรทองเหลือง หรือว่าจะเป็นมอเตอร์วาล์วนะคะ ซึ่งการตรวจสอบนะคะพวกวาล์วไฟฟ้าต่างๆเนี่ยเราจะปล่อยกระแสไฟเข้าไปค่ะ โดยผ่าน power supply นะคะ ก็เหมือนการทดลองใช้ตัววาล์วตัวโซลินอยด์วาล์วนั่นเองค่ะ ซึ่งแต่ละตัวนะคะเราก็จะดูแอมป์ดูโวลต์นะคะ พอปล่อยกระแสไฟเข้าไปนะคะ ถ้ามันปกตินะคะ พวกค่าต่างๆเนี่ยจะอยู่ในมาตรฐานที่เขากำหนดมานะคะ แต่ถ้าสายไฟขาดวาล์วขาดนะคะ ข้างในเนี่ยไฟก็จะไม่มีนะคะ หรือว่านะคะอาจจะช็อตข้างในนะคะ พวกกระแสไฟที่ขึ้นอยู่ใน power supply อะค่ะ ก็จะขึ้นสูงผิดปกติ ซึ่งอันไหนที่มันน้อยกว่านะคะ หรือมากกว่าเนี่ยเราก็จะตรวจสอบให้ ถ้าตัวไหนที่มันเสียนะคะ เราก็จะเคลมผู้ผลิตให้อีกทีหนึ่ง นี่แหละค่ะ จะเป็นวิธีการตรวจสอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนส่งของให้ทุกคนนะคะ